สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านโกลเด้นทาวน์ สาทรกัลปพฤกษ์นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะคะ มีสี่ห้องนอนสองห้องน้ำเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลย บริเวณนี้จะเป็นโถงรับแขกนะคะ ชั้นล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้อง ชั้นล่างมีหนึ่งห้องนะคะ สามารถทำเป็นห้องนอนหรือจะเป็นห้องทำงานได้เลย ถัดมาด้านหลังนะคะ เป็นห้องครัว มีปั๊มน้ำแถมให้ด้วยนะคะ ห้องครัว built-in ไว้เรียบร้อยสวยงามมาก ใช้วัสดุอย่างดีเลยค่ะหลังนี้เป็นบ้านหลังมุมนะคะ มีพื้นที่ข้างบ้าน มีต้นไม้เป็นรั้วสวยงามมากเลยค่ะ เราขึ้นไปต่อชั้นสองกันเลย ห้องแรกค่ะเป็นห้องนอนใหญ่ บิ้วอินตู้เสื้อผ้าสวยๆเก๋ๆเลยจ้า แอดมินแอบชอบ อยากจะถอดไปไว้ที่บ้านตัวเองเลย ชั้นบนมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ถัดมานะคะเป็นห้องนอนสองค่ะ ห้องนอนชั้นบนนะคะ จะมีหน้าต่างให้ทุกห้องเลยค่ะ ห้องนี้ห้องนอนสามค่ะ ราคาขายนะคะอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ